สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้จะมา อธิบายถึง การ ต่อนะครับตัวสร้างหมอกนะครับสำหรับฟาร์มเห็ดนะครับสำหรับบ้านพักอาศัยนะครับ แล้วก็สำหรับฟาร์มไก่นะครับ หลายๆที่ที่ต้องการ การตัวทำความเย็นนะครับ ตัวสร้างหมอกนะครับ เอามาดูกันครับสำหรับภาพนี้นะครับก็คือ ที่อยู่อาศัยนะครับ ตอนนี้โลกเรามันร้อนขึ้นเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆครับ ก็ อุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ขายดีนะฮะเนี่ยพวกฟาร์มเห็ดนะครับ ฟาร์มไก่นะครับ เห็นไหมครับ คือล้วนแล้วเขาก็ร้อนเหมือนเรานะครับ ก็แน่นอนครับ เจ้าของกิจการนะครับ เจ้าของบ้านหลายๆคนก็ หาตัวนี้อยู่นะครับ เมืองไทยนะครับก็มีขายนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าแพงนะครับ มาดูกันครับว่าวันนี้ผมจัด สินค้าตัวไหนให้ดูครับมาดูกันเลยครับผม ตัวนี้นะครับ ราคาก็อาจจะถูกกว่าเมืองไทยนิดนึงนะครับ หรืออาจจะเท่ากันนะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยมันได้ตัวนี้ครับเพื่อนๆครับ สิ่งที่ได้นะครับคือตัวนี้ครับ ใครที่ดูวิดีโอที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับไฮโดรโปนิกนะครับ ผักแนวตั้งของผมนะครับ จะรู้ว่า ตัวตั้งเวลานะครับ สำคัญอย่างมากครับ ตัวสร้างหมอกเนี่ยแน่นอนครับ เมืองไทยเราส่วนใหญ่ก็จะให้เราไปติดตั้งเองกับ อ่าอย่างตัวนี้ครับ มาดูกันครับ เนี่ยครับ timer ถูกไหมครับ timer เนี่ยข้อเสียคืออะไรครับ ถ้าเกิดเรานะครับซื้อมาแล้วเกิดเขาไม่ตั้งให้เราเนี่ยเป็นไงครับเหนื่อยไหมฮะ หรือ ตั้งแล้วเนี่ยเด็กไปเล่นเนี่ยเขาตั้งมาจากโรงงานอ่ะทางร้านใจดีตั้งให้เรา แล้วเด็กเกิดไปเล่นไปกดโดนเนี่ยเป็นไงครับเหนื่อยไหมฮะ คุณโทรศัพท์ไปถามคนขายเนี่ย เขาจะสอนเราตั้งได้ ง่ายๆไหมในเมื่อมันไม่เห็นภาพนะครับ ต้องส่งให้เขาไปตั้งใหม่นะครับ ถ้าคนตั้งเป็นก็แล้วไปนะครับ แต่ของพวกนี้นะผมดูแล้วนะครับ มือใหม่ส่วนใหญ่ร้อยทั้งร้อยครับ ตั้งไม่เป็นครับ นะครับ ถ้าไปเผลอกดโดนสักปุ่มนี่ไปเลยนะครับ ก็คือว่าระบบน้ำนี่บั่นป่วนมาเลยนะครับ อ่ะมาดูกันครับ อ่าอย่างเจ้านี้ครับ เครื่องทำหมอกนะครับ ยี่สิบหัวเหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญนะครับ เป็นเจ้าเดียวกันนะครับ ก็คือเอ่อ Easy Garden ตัวนี้นะครับ แต่พอดูสินค้าที่ผมเลือกมาให้ เห็นไหมครับ ก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหมือนกันครับ ก็คือตัวนี้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบครับ ถูกมาห้าเหรียญ แต่ชุดนี้จะไม่มีตัวตั้งนะครับ ให้ท่านเพิ่มอีกหกเหรียญครับ เห็นไหมครับ พอกดปุ่มนี้ปั๊บนะครับ อ่า ก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ แพงกว่าไอ้เจ้าเมื่อกี้แค่หกเหรียญเองนะครับหกเหรียญคืออะไรครับ คุ้มครับ ก็คือเพิ่มตัวนี้มานะครับ ตัว timer นะครับ ที่ ให้ดูนี้นะครับ เรามาดูกันครับว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหกเหรียญเนี่ยเป็นเงินไทยเท่าไหร่กันนะครับ มาดู หนึ่งร้อยยี่สิบหกใช่ไหมครับคูณสามสิบเจ็ดครับ สี่พันหกร้อย ครับเพื่อนๆนะครับ สี่พันหกร้อย นี่เมืองไทยก็อาจจะขาย สี่พันห้าร้อย นะครับ แต่เขาไม่มีตัว timer แบบ วน loop แบบนี้ให้นะครับ เพื่อนๆซื้อเองก็กี่ร้อยแล้วครับ สี่ห้าร้อยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นซื้อตัวนี้คุ้มครับเพื่อนๆครับ สี่พัน กว่าบาทนี่คุ้มมากๆครับ สินค้าตัวนี้ออเดอร์ไปแล้วทั่วโลกนะครับห้า ห้า ห้าชิ้นนะครับ อาจจะดูน้อยนะครับ feedback ก็คือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ครับ ผู้ขายนี่ใช้ได้เลยครับผมซื้อมาแล้วเจ้านี้ก็ส่งบ่อยส่งให้ผมบ่อยมากนะครับ โอเคมาดูครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะผมย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ท่านต้องไม่กดตัวนี้นะท่านต้องกดตัวนี้ครับ เพราะถ้ากดตัวนี้ปั๊บเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะไม่มี timer ให้ท่านนะครับอันนี้อย่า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 เผลอเลยนะครับต้องกดตรงนี้นะครับ ก็จะมี timer นะครับให้ดูสังเกต timer ตัวนี้ครับ เกิดท่านซื้อทีหลังมันแพงนะครับต้องซื้อเป็นชุดงี้มันคุ้มนะครับ อ่าส่งฟรีไหมนะครับ เจ้านี้นะครับสุดยอดมากครับเพื่อนๆ ตั้งแต่ผมซื้อ AliExpress มานะครับ เพิ่งจะมาเจอเนี่ยครับเพื่อนๆครับ ใครนะครับที่เคยเจอพวก China Airmail แบบส่งเป็นเดือนนะครับ พอมาเจอชิ้นนี้แล้วตกใจครับมันส่งฟรีครับ ฟรีสี่ยี่ห้อเลยครับเพื่อนชอบอะไรครับ อี เอ็ม เอส ไหม FedEx ไหม ดี เอช แอล ไหมครับ ยู พี เอส ไหมเพื่อนชอบอะไรเพื่อติ๊กเลยครับ แต่มันฟรีเหมือนกันหมดนะครับ ผมแนะนำเป็นสามตัวนี้ครับเพราะ คุณจะได้ของภายในวันที่สามถึงวันที่คือเจ็ดวันครับสามถึงเจ็ดวัน แต่สี่ถึงสิบวันไม่แนะนำครับมันนานนิดนึงนะครับ ให้ท่านเลือกเลยครับ ชอบนี้ก็เลือกตรงนี้ชอบนี้เลยอันนี้เขาเลือกไว้แล้วโอเคครับเราไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ เพื่อนๆครับสามวันเองครับเจ็ดวันเองครับรอได้ไหมครับผมว่าโอเคเลยนะสินค้าตัวนี้นะ สี่พัน กว่าบาทใช่ไหมครับ อ่ะมันมีอะไรบ้างมาดูกันครับเพื่อนๆสำคัญมากเลยครับอันดับแรกดูสเปคก่อนนะครับ ที่เขาให้มาคือปั๊มถูกไหมครับ ปั๊มตัวนี้นะครับสิบสองโวลต์นะครับ หัวหมอกนะครับยี่สิบหัวนะครับ ปั๊มตัวนี้สี่แอมป์ครับ นะครับสี่แอมป์ แล้วก็นะครับ น้ำนะครับสี่ลิตรต่อนาทีนะครับ ตัวนี้มันเป็นหมอกนะครับ เป็นปั๊มแบบปั๊มหมอกนะครับไม่ใช่ปั๊มดูดน้ำทางการเกษตรทั่วไปนะครับ มาดูกันครับ ว่าอุปกรณ์ที่ให้มันมีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยปั๊มจะหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับหัวหมอกนะครับ แล้วก็สายนะครับ หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะครับตัวนี้นะครับให้ไปนะครับเป็นสายไมโครนะฮะยี่สิบเมตรนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ตัวฟิลเตอร์ตัวกรองนะครับหนึ่งชิ้นนะครับ ตัวกรองนะฮะนี่คือตัวกรองครับ เพื่อไม่ให้เศษผงเข้าไปในปั๊มของท่านเนี่ยนะครับ อ่าแล้วก็ ตัว connector ยี่สิบหัวนะครับ ฟิลเตอร์เน็ตยี่สิบหัวนะครับ เอ อะแดปเตอร์ หนึ่งชิ้นนะครับ คือเนี่ยครับ แล้วก็ปั๊มหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็จะเป็น timer นะครับ มาดู timer กันครับ ถ้าท่านเลือกหนึ่งร้อยยี่สิบหกเหรียญนะครับท่านจะได้ timer นะครับ timer นะครับ เขาจะเปิดแบบไหนครับ นี่เลยครับ ตามนี้เลย เขาจะปิด ยี่สิบ วิครับ แล้วเปิด หนึ่ง นาทีครับเพื่อน พอหมด หนึ่ง นาทีนะครับ เขาก็จะปิด ยี่สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็เปิด หนึ่ง นาที อันนี้แหละครับ เป็นการสร้างหมอกนะครับ ให้กับเห็ดของท่านนะครับ เห็ดของท่านนะครับ แล้วก็พวกเกี่ยวกับ บ้านพักอาศัยของท่านนะครับ แล้วก็พวกฟาร์มไก่อะไรต่างๆนะครับ ที่ต้องการหมอกนะครับ ในราคาไม่แพง แถมยังได้ตัวตั้งเวลาอัตโนมัติมาจากโรงงานเลย คุณไม่ต้องไปปวดหัวเลยเพื่อให้คุณเสียบปั๊บ คุณต่อน้ำปั๊บจบนะครับ อ่า มาดูกันครับ เวลาซื้อนะครับเพื่อนๆนะครับ สิ่งที่เรานะครับ ต้องไม่เผลอเลยนะครับ คือการเลือกปลั๊กครับผม เพราะถ้าคุณไม่เลือกปลั๊กนะครับ เขาจะสุ่มให้คุณนะครับ เห็นไหมครับ เพราะปลั๊กเนี่ยมันมีหลายแบบนะครับ แถวยุโรปก็แบบหนึ่ง แถวประเทศเราก็แบบหนึ่งนะครับ ออสเตรเลียก็แบบหนึ่ง ยู เค ก็แบบหนึ่งนะครับ ให้ดูนะครับว่าออสเตรเลียเราไม่เอานะแบบนี้นะครับ ยูอังกฤษก็ไม่เอานะครับ แล้วก็ไอตัว อี ยู นี้เราก็ไม่เอานะครับ ให้เอาตัวนี้ครับ ยู เอส plug ครับ เวลาซื้อครับ มาดูตัวนี้ครับ พอท่านกด buy แล้วนะครับ buy now แล้วเนี่ย ให้ท่านสื่อสารกับ ผู้ขายนะครับ ว่าเอาปลั๊กแบบ ยู เอส นะครับ ให้เขียนว่า ยู เอส แล้วก็ปลั๊กแค่นั้นเองครับ เขาก็รู้แล้วครับ เขาจัดให้คุณนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าเผลอเลอขึ้นมาครับ ปลั๊กตัวนี้ราคาแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทครับ คุณไปหาซื้อมาต่อทีหลังได้ครับ จบนะครับ ไม่ต้องซีเรียสครับตรงนี้ สั่งผิดก็ช่างมันครับ นะฮะ บ้านเรามีเยอะครับ ปลั๊กแบบนี้ครับ มาดูรูปกันนะครับ เพื่อนๆครับ คุณต้องการปลูกผักนะ ร้านกาแฟนะครับของคุณหรือว่า รดต้นไม้นะครับ ให้ความเย็นสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ ตัวนี้จะเหมาะอย่างมากเลยนะครับ ซื้อเองนะครับ จะสนุกกว่าครับ แล้วก็ไม่ต้อง ตั้งติดตั้งให้ปวดหัวครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เขาจะหีบห่อให้ท่านอย่างดีครับ มาจากประเทศเขานะครับ สามถึงเจ็ด วันครับ สินค้าตัวนี้ work มากๆครับ อ่า มีคนซื้อไปแล้วนะครับ หลายท่านนะครับ ทั่วโลกนะครับ ธงชาติผมจำไม่ได้ว่าคือประเทศอะไรนะครับ อันนี้จะเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะครับ อันนี้ทางอาหรับนะครับ ก็ลองลองดูนะครับว่าสินค้าตัวนี้นะครับ สามสี่ วันจริงไหมนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่เกิน เจ็ด วันนะครับ คุ้มมากๆครับเพื่อนๆ คุ้มมากๆเลยนะครับ ความพอใจของสินค้าตัวนี้นะครับก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นใครต้องการปั๊ม ยี่สิบ หัวนะครับ หมอกควันสำหรับโรงเห็ดนะครับ หรือที่กล่าวมานะครับ หรือผักไฮโดรโปนิกครับ คือเขาทำตัวนี้มาเขาจะชูโรงว่าเขาทำเพื่อ ระบบไฮโดรโปนิก เพื่อนๆเห็นไหมครับ ไฮโดรโปนิกเนี่ยเวลาเราเปิดน้ำอยู่แล้วถูกไหมครับ แต่ว่าเวลาแดดจ้าๆเนี่ยผักมันเหี่ยวนะครับเพื่อนๆ เขาต้องมีระบบพวกนี้แหละพ่น เช้าบ้างบ่ายบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ต้องมานั่งเปิดปลั๊กปิดปลั๊กแล้วมีตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะเปิดให้เราเลยนะครับ ปิด อ่า ยี่สิบ วิ เปิดหนึ่งนาทีอย่างเงี้ย ทำให้ท่านประหยัดไฟเกือบครึ่งต่อครึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ อืม นะ เพราะฉะนั้นคุ้มมากๆครับตัวนี้นะครับ ครับ ก็ วิดีโอนี้ก็จะนำเสนอสินค้าตัวนี้ตัวเดียวเลยว่ามันดีนะครับ จะได้ไม่ไขว้เขวนะครับ วิธีการซื้อก็อย่าลืมครับนะครับ กดมาตรงที่ สินค้าตรงนี้ครับ มันก็ไปแล้วครับ ไปที่ สินค้าตัวนี้ครับ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เหรียญนะครับ สี่พัน กว่าบาทครับ เพื่อนๆครับ ได้ timer ด้วยคุ้มมากๆครับ แค่ปั๊มก็เท่าไหร่แล้วนะครับ สองพัน กว่าบาทแล้วใช่ไหมฮะ หัวอีกใช่ไหมครับ หัวพ่นนะครับ ยี่สิบ กว่าหัวเลย เครื่องกรองอีกต่างหาก สายด้วยครับ อะแดปเตอร์พร้อมครับ เสียบไฟบ้านได้เลยครับ ใครนะครับที่จะมาต่อกับ โซลาร์เซลล์นะครับ ก็มาประยุกต์ได้นะครับ เพื่อนๆเห็นโซลาร์เซลล์ไหม คือเขาบอกว่า สิบสอง โวลต์อยู่แล้วถูกไหมครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นอันนี้ไหมครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆเอาโซลาร์เซลล์เสียบได้เลยครับ ต่อตรงนะครับ แต่ว่า ต่อตรงก็ไม่แนะนำนะ แต่ตรงต่อตรงได้ไหมก็ได้ครับ ก็พ่นเลยนะครับ แต่ถ้าแดดตกขึ้นมามันก็ไม่พ่นใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็ต่อตรงนี้นะครับ อันนี้มันต่อตรงนี้ก่อนครับเพื่อนๆ อ่า นะครับ และตรงนี้ก็ต่อกับ แบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นโซลาร์เซลล์ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เมื่อแดดมานะครับ ไฟก็เข้าไปเก็บไว้ที่แบตนะครับ ขณะเดียวกันเขาก็ทำงานไปในตัวนะครับ เห็นไหมครับ แต่พอ แดด แดดหมดครับ ในแบตก็ทำงานครับ ก็ปล่อยไปเลยนะครับ หนึ่งนาทีทำงานไป ทุ่มสองทุ่มก็ฉีดครับ แล้วก็หยุดนะครับ ยี่สิบ วินะครับ แล้วก็ฉีดครับ แล้วก็หยุด ยี่สิบ วิ อย่างเงี้ยครับ แบตท่านก็จะใช้น้อยครับ เห็นไหมฮะ เพราะว่า มัน ครึ่งต่อครึ่งครับ ในการที่ปิดให้เราเนี่ยนะครับ ไม่ต้องเปิดทั้งวันทั้งคืนนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ ถ้ามีแผงปั๊บ มีแบตปั๊บ ต่อเลยเห็นไหมฮะ นี่ฮะ ต่ออย่างนี้ครับ วิธีการต่อนะครับ เอาละครับ อยากให้ซื้อเองให้เป็นนะครับ กด buy now เลยนะ ปุ่มสีส้มเนี่ย กดเข้าไปซื้อเลยครับ ไม่ยากครับ มีบัตร เอ ที เอ็ม อยู่แล้วนะ กดซื้อไปเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตแล้วครับ ไม่ต้องกลัว ใครที่ไม่มีงานประจำก็ทำได้ครับ บัตรเดบิต ธนาคารกรุงเทพก็ได้ บีเฟิร์ส นะครับ หรือธนาคารไหนก็ได้นะครับ แต่ต้องไปบอกเจ้าที่ว่าให้เปิดสำหรับช้อปปิ้งออนไลน์ให้เขาด้วยนะครับ ให้เราด้วยนะครับ เขาก็จะทำให้เรานะครับ ขอให้สนุกกับการช้อปปิ้งครับ โลกช้อปปิ้งนั้นกว้างนะครับ ตอนนี้ World Wide Web แล้วนะครับ บ้านเมืองเรา เอ อี ซี แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับช้อปปิ้งอย่างมีความสุขนะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องมาซื้อสินค้าที่เขายัดเยียดให้เรา เช่น ต้องซื้อในเมืองไทยเท่านั้นนะครับ ตอนนี้มันเบิร์น World Wide Web แล้ว ท่านซื้อจากโรงงานผู้ผลิตเลยได้นะครับ ได้ความสบายใจ ได้ความแบบว่าหลากหลายนะครับ สินค้ามันหลากหลายมาก มันมีเป็นล้านกว่าชิ้น ผมจะสลับเวลามารีวิวให้ท่านนะครับ วันละชิ้น สองชิ้นนะครับ โปรดติดตามนะครับ อย่าลืม subscribe เอาไว้ ใครก็ตามที่กดไลค์ กดติดตามนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ผมจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังนะครับ จะเอาวิดีโอมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ งั้นวิดีโอนี้ก็ขอบคุณสำหรับสินค้าชิ้นนี้ที่ท่านติดตามชมนะครับ ขอบคุณที่ชอบนะครับ ขอบคุณแล้วก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ